สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าจ้าเพื่อนเพื่อน ช่วงนี้ไปไสไกลบ่ได้จ้า อิตาลีโควิดกำลังระบาดอีกแล้ว อยู่แถวแถวบ้านนี่ล่ะ เลาะเลาะอยู่ใกล้ใกล้บ้านนี่ล่ะ ใกล้ทะเลสาบนี่ล่ะ โควิดระบาดออกไปต่างจังหวัดบ่ได้ ทางบ้านหมู่เจ้าเป็นจั่งใดน้อ ปานใดมันสิเซาสิหายดอกโควิดก็ได้ น่าเบื่อหน่ายเนาะพี่น้อง เอาวิวทะเลสาบมาให้เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ อยู่นำกันไปโดนโดน ขอบคุณเพื่อนใหม่ๆ เพื่อนเก่า ที่กดไลค์กดติดตามเด้อ ขอบคุณหลายๆ สิได้มีกำลังแรงใจ ถ่ายคลิปใหม่มาฝากหมู่ ฝากพวกฝากเพื่อนๆทุกคนเด้อ ขอบคุณหลายๆที่ติดตาม พามาเที่ยวแต่ทะเลสาบละพี่น้อง ไปไสไกลบ่ได้นอกจากใกล้ๆบ้านนี่ล่ะ ต้นบักกอกเด้อจ้ะเนี่ยเนี่ยต้นบักกอก บักกอกที่เขาเฮ็ดน้ำมันบักกอก olive oil น่ะแหมจ้ะ บ่ทันเป็นหน่วยช่วงนี้กำลังเริ่มเป็นดอกแล้ววะ แต่ทางล่างก็มีแต่ป่าบักกอกล่ะพี่น้องนะ คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะจ้ะเนาะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อขอบคุณหลายๆ เที่ยวไปกับยายา สวัสดีจ้า